สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำรณสวัสดีวันนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นลิเธียมมือหนึ่งเลยอุปกรณ์มือหนึ่งทั้งหมดนะครับมีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ สนใจอยากได้แบตเตอรี่ลิเธียมเอาไปสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็อยากให้ผมจัดชุดแบบเป็นชุด kit ที่ พร้อมวิธีการประกอบนะครับคือถ่ายคลิปวิธีทำไปให้ด้วยแล้วก็ ไปเรียนรู้ประกอบเองแล้วก็ เอาไปใช้งานได้จริงนะครับผมก็เลยจัดชุดนี้ให้เลยงบประมาณไม่เกิน 1,000 บาทนะครับจะได้อะไรบ้างมาดูกันนะครับพระเอกของเราเลยก็คือแบตเตอรี่นะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่ 3.2 โวลต์เป็นลิเธียมนะครับลิเธียมมือ1เกรด A 3.2 โวลต์ 6 แอมป์จำนวน 4 ก้อนนะครับซึ่งถ้าเราเอามาอนุกรมกันเนี่ยก็จะได้เป็นระบบ 12 โวลต์ 6 แอมป์นั่นเองนะครับต่อไปก็เป็นรางนะครับรางเอาไว้สำหรับใส่ แบตเตอรี่เข้าด้วยกันนะครับเวลาประกอบ 4 ก้อนแล้วก็จะมีน็อตนะครับน็อตล็อกแบตเตอรี่นะครับซึ่งแบตเตอรี่ของเราเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ตัว spot แต่อย่างใดอันนี้มันจะเป็น มี รูให้สำหรับใส่น็อตยึดน็อตกับ busbar ได้นะครับสะดวกสบาย อันนี้ก็เป็น busbar ทองแดงนะครับแล้วก็ตัวนี้ BMS ขนาด 30 แอมป์ peak 300 แอมป์นะครับซึ่งจะสามารถใช้สตาร์ทรถได้เลยโดยที่ BMS จะไม่ตัดนะครับตัวนี้ซึ่งผมก็จะติด ตัว ฉนวนแล้วก็กาวสองหน้าไปให้เวลาเอาไปติดตั้งเนี่ยก็แปะแล้วก็ติดตั้งตามความเหมาะสมได้เลยแล้วก็สาย balance นะครับ รวมถึงเราจะมีหางปลาไปให้ด้วยนะครับหางปลาไปให้ทั้งหมด5ตัวแล้วก็ จุกต่อนะครับ หัว XT 60นะครับซึ่งเอาไปให้2อันเอาไว้ต่อใช้งานนะครับกรณีที่เอาไปใช้ ต่อกับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องการหรือเอาไปสตาร์ทรถอะไรต่างๆก็เอาให้หัวตัวนี้ไปได้ นะครับจะได้สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นนะครับ อุปกรณ์หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะประกอบ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับให้ วัดออกมาเป็นระบบ 12 โวลต์แล้วก็ ถอดออกจัดส่งไปให้ลูกค้านะครับซึ่งผมจะ ใช้ ปลายสายของสาย balance เนี่ยจะขมวดแบบนี้นะครับแล้วก็จะล็อก เชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ก่อนจะไม่ใช้หางปลานะครับเดี๋ยวมันจะเสียเพราะว่าสายไฟเนี่ยสาย balance เนี่ยมันยาวถ้าเกิดลูกค้าเอาไปติด ตั้งหรือใช้งานจริงเนี่ยมันอาจจะต้องตัดนะเพราะว่าสายมันยาวเกินไปฉะนั้นเดี๋ยวหางปลาจะเสียก็เลย ขมวดแบบนี้เพื่อ ทดสอบแล้วก็ ลองต่อให้ลูกค้าดูก่อนนะครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะลูกค้านะครับใครที่ชมคลิปผมก็ดูและเรียนรู้ไปด้วยกันเลยโอเคสำหรับตัวรางเนี่ยนะครับเราก็เอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไปเลยนะครับ การเรียงแบตเตอรี่นะครับ ก็ ง่ายๆให้นึกถึง ถ่านไฟฉายตากบสมัยที่เราเคยใช้สมัยเด็กๆนะครับ เราก็จะเรียงเริ่มจากขั้วลบก่อนให้มันง่ายๆอันนี้ก็คือตรงที่มันมีน็อตตัวผู้เนี่ยที่มันเป็นแบนเนี่ยก็คือขั้วลบของแบตเตอรี่แล้วก็ฝั่งที่เป็น นูนๆแล้วก็ มีคล้ายๆน็อตตัวเมียตรงเนี้ยให้ใส่ได้เนี่ยคือขั้วบวกนะครับขั้วลบขั้วบวก เนี่ยก็ที่ตัวแบตเตอรี่ก็จะเขียนไว้เช่นกันนะครับแล้วก็ใส่ไปก่อนก้อนแรก ต่อไปก้อนที่2เนี่ยเราต้องสลับกันนะครับ ก็อันนี้เอาลบลงล่างบวกขึ้นบนต่อไปก็สลับกันเอาบวกลงล่างเอาลบขึ้นบนบ้างแบบนี้นะครับ ก้อนที่3ก็สลับกันเช่นกันนะครับ อย่าเรียงทางเดียวคือบวก ยาว4ก้อนเนี่ยก็จะเป็นการขนานนะครับผิดมันก็ถ้าวิธีนั้นมันก็จะได้ 3.2 โวลต์ ไม่ใช่เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ สลับกันก้อนที่3ก็เอาลบลงล่างนะครับบวกขึ้นบนก้อนที่4ก็เอา บวกลงล่างลบขึ้นบนนะครับก็จะได้ลักษณะนี้ นะครับสลับกันแล้วก็เอารางมาประกบ ครอบด้านบนอีกที ลักษณะนี้นะครับ มันก็จะทำให้เรายึดแบตเตอรี่ทั้ง4ก้อนเนี่ยอยู่กับที่แบบนี้ ไม่หลุดหายไปไหนนะครับนี่ง่ายๆเลย เริ่มแรกเลยนะครับเราจะวางบัตรบาร์ยังไงนะครับอันแรกก็คือให้เริ่มจากขั้วลบก่อนนะครับมองเหมือนถ่านไฟฉาย เอาบวกต่อเอาบวกก้อนที่1นะครับต่อกับลบก้อนที่2ลักษณะนี้นะครับแล้วก็เอาน็อตล็อกได้เลย ขันพอตึงมือนะครับอันนี้ผมจะประกอบให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะตามที่บอกไปก็จะไม่ได้ล็อก น็อตแน่นแต่อย่างใดให้มัน เป็นการเรียนรู้แล้วก็แนะนำ สำหรับท่านลูกค้าหรือท่านที่ไม่รู้นะครับ ใครอยากได้แบตเตอรี่ เอาไปประกอบเองนะครับแล้วก็ เรียนรู้แล้วก็ผมจะทำคลิปวิดีโอคู่มือการประกอบไปให้รวมถึง จะได้ ประกอบเป็นแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะครับ เสร็จแล้วหางปะ บัตรบาร์ตัวต่อไปนะครับเราก็ไล่ลงมาข้างล่าง ก็บวกลบนะครับแล้วก็ต่อ อีก ลักษณะนี้นะครับ บัตรบาร์อันที่2ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พลิกกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็บวกลบก็คือบวกก้อนที่3มาต่อกับลบก้อนที่4ครับ ลักษณะนี้ ขันน็อตพอตึงมือนะครับ ทบทวนอีกครั้งนะครับให้เริ่มจากขั้วลบนะครับ ขั้วลบของแบตเตอรี่ก้อนแรกเนี่ยไล่ไปหาบวกของแบตเตอรี่ก้อนแรกแล้วก็ต่อ busbar ขั้วบวกแบตเตอรี่ก้อนแรกกับขั้วลบของแบตเตอรี่ก้อนที่2นะครับอันนี้ busbar ที่เราต่ออันแรกแล้วก็ไล่มานะครับ ขั้วบวกของแบตเตอรี่ก้อนที่2นะครับต่อ busbar กับ ขั้วลบของแบตเตอรี่ก้อนที่3นะครับนี่ busbar ไล่ไปนะครับขั้วบวกของแบตเตอรี่ก้อนที่3นะครับต่อ busbar กับขั้วลบของแบตเตอรี่ก้อนที่4นี่ busbar แล้วก็จะเหลือขั้วบวกสุดท้ายนะครับ มันจะเหลือ2ขั้วก็คือขั้วลบที่เราเว้นไว้ตอนแรกกับขั้วบวกที่เราจะเหลือตอนสุดท้ายฉะนั้น2ขั้วนี้ก็คือขั้วบวกลบที่เราจะเอาไปใช้งานนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองมาวัดแรงดันดูว่าเป็นแบตเตอรี่ระบบ12โวลต์หรือเปล่าครับ วัดแรงดันแบตเตอรี่ดูเลยหลังจากที่รวมเซลล์แล้วจะได้แรงดัน 13.3 โวลต์นะครับก็คือเป็น แบตเตอรี่ในระบบ12โวลต์แล้วนั่นเองนะครับ แต่เรา ยังไม่สามารถนำไปใช้ได้นะครับเราต้องต่อ BMS เสียก่อน ซึ่ง ถามว่าเอาไปใช้เลยได้ไหมก็ใช้ได้แต่แบตเตอรี่มันก็จะเสื่อมเร็วแล้วก็ไม่ปลอดภัยนะครับเนื่องจากว่าเวลาเราชาร์จเวลาเราใช้เนี่ยมันก็ไม่มีวงจรใดๆในการตัดการต่อการทำงานนะครับฉะนั้นเราต้องมี BMS ในการต่อกับแบตเตอรี่ลิเธียม ทุกก้อนทุกชุดทุกโมดูลนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้มันก็จะเป็นตัว protect แล้วก็ป้องกันแบตเตอรี่คอยจัดการแรงดันจัดการกระแสจัดการ ไฟในต่างๆนะครับให้แบตเตอรี่ตัวนี้ใช้งานได้อย่างปลอดภัยอายุการใช้งานที่ยาวนานแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นนะครับวิธีต่อใช้งานก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวจะมาเริ่มกันเลย เขาจะให้สายแพรมาเนาะตัว BMS เนี่ยสายแพรตัวนี้ก็คือจะเป็นสาย balance เราจะต่อยังไง ไม่ยากครับให้เราเริ่มที่ สายสีดำก่อน จะเห็นว่ามันจะมีอยู่ด้วยกัน5เส้นนะครับมันจะมีสายสีดำ1เส้นและสายสีแดง2เส้นนะครับให้เราเริ่มที่สายสีดำเส้นสีดำเนี่ยก่อนเสมอ ซึ่ง การต่อเนี่ย เวลาเราเอาไปติดตั้งจริงเนี่ยเราก็ยึดตัวแผง บอร์ด BMS เนี่ยกับตัว โมดูลแบตเตอรี่ก่อนก็ได้ตรงไหนก็ได้ให้มันเหมาะสมนะครับให้เราเดินสายสวยๆไม่ระโยงระยางหรือไม่พันกันนะครับแล้วเราไม่ต้องต่อ สายแพรหรือสายซ็อกเก็ตตัวนี้กับบอร์ดนะเพราะว่าเวลาเราต่อขั้วแบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยมันอาจจะผิดหรือ ไม่ถูกต้องหรือช็อตกันได้ทำให้บอร์ดเนี่ยพังได้ฉะนั้นเราถอดออกมาแบบนี้ก่อนนะครับเราต่อให้ครบทุกจุดแล้วค่อยเสียบซ็อกเก็ตเข้าไปนะครับอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ วิธีต่อสายแพรตัวนี้ให้เริ่มจากสายสีดำตามที่บอกไปนะครับเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับให้เราเริ่มจากขั้วลบของเซลล์แบตเตอรี่นี้ก่อนเซลล์ลบ ขั้วลบที่เราเว้นไว้ตรงนี้ครับก็คือสายเอาสายสีดำเนี่ยมาต่อนะครับ ต่อไปนะครับสายเส้นที่2คือสายสีแดงนะครับต่อจากเส้นสีดำเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็ไล่ไปเหมือนเดิมเหมือนที่เราต่อ busbar ครับก็คือมาเจอ busbar อันแรกเนี่ยเราก็เอาสาย เส้นที่2สายแพเส้นที่2คือสายสีแดงเนี่ยมาต่อได้เลยนะครับฝั่งไหนก็ได้เนื่องจากว่ามันต่อถึงกันนะครับให้มันสะดวกสบายแล้วก็สายไฟเดินแบบสวยๆครับจำได้เลย ต่อไปนะครับสายเส้นที่3นะครับสีแดงเช่นกันนะครับไล่ลงมานะครับก็จะเจอ busbar อันที่2นะครับ เราก็มาเอาสายไฟเนี่ยมาจำได้เลยนะครับฝั่งไหนก็ได้ เพราะว่ามันต่อถึงกันตามที่บอกไปข้างต้นนะครับ เสร็จแล้วไล่ไปนะครับเส้นที่4เส้นที่4เราก็จะมาเจอ busbar อันที่3นะครับเราก็เอาสายไฟเส้นที่4นะมาจำได้เลยครับ จากนั้นจะเหลือสายไฟเส้นที่5เส้นสุดท้ายนะครับเป็นสายสีแดงเราก็มาจ้ำกับขั้วบวกที่เหลืออยู่ครับขั้วนี้ สายแพรทั้ง5เส้นเราก็ต่อเชื่อมกับแบตเตอรี่ทุกจุดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็รอไว้ก่อน สำหรับตัว BMS เนี่ย เราจะเห็นว่า นอกจากที่เราจะต้องเสียบสายแพรแบบนี้แล้วนะครับ ยังมีขั้วที่เราต้องต่ออีกก็คือขั้ว B ลบเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมกับ ขั้ว P ทับ C ลบเนี่ย ต่อยังไงขั้ว B ลบ ขั้ว B ลบตัวนี้ก็คือขั้วลบของแบตเตอรี่ของเราคือ ขั้วที่เรา เริ่มต้นตั้งแต่แรกที่เราผมบอกว่าให้เริ่มจากขั้วลบครับแล้วก็ที่เราต่อสายไฟเส้นสีดำเส้นแรกเนี่ยให้เอาสายไฟเนี่ยมาต่อเข้ากับ ขั้ว B ลบของ BMS ตัวนี้นะครับ ผมจะใช้ ที่คีบอันเล็กตัวนี้นะครับ จ้ำ ขั้ว ลบของ แบตเตอรี่โมดูลนี้นะครับก็คือขั้ว B ลบเนี่ยของแบตเตอรี่เนี่ยมาหาขั้ว B ลบของตัว BMS นะครับ เพื่อที่จะเป็นการต่อชั่วคราวก่อนนะครับ สุดท้ายแล้วเราจะใช้ สายแพร หรือสาย balance เนี่ย ที่เราต่อไว้ทั้งหมดเนี่ยมาจ้ำเข้ากับซ็อกเก็ตได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะต่อเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจนะครับก่อนที่จะต่อสายแพรเข้ามาเนี่ย เราต้องมั่นใจว่าเราต่อวงจรถูกนะครับ ซึ่ง เราจะเหลือขั้ว P ลบหรือ C ลบเนี่ยกับขั้วลบตัวเนี้ยโทษทีครับ เราจะเหลือขั้วลบ ทับ C ลบเนี่ยกับขั้วบวกของเซลล์แบตเตอรี่ของเราหรือโมดูลแบตเตอรี่ของเราเนี่ยคือจุดเนี้ยก็คือจุดที่เราจะเอาไปใช้งานนั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือขั้วบวกที่เราจะไปใช้งานอันนี้ก็คือขั้วลบที่เราจะไปใช้งานนะครับลักษณะนี้ เราจะต่อ เอาไปใช้งานลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวจะวัดแรงดันให้ดู หลังจากที่เรา ต่อสายครบทุกจุดแล้วนะครับ สายพงสายแพรอะไรก็ประกอบเสียบ ซ็อกเก็ตเนี่ยเข้ากับตัว บอร์ด BMS เรียบร้อยแล้ว ก็วัดไฟขาออกนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะวัดโดยที่ไม่ผ่าน BMS ก่อนก็คือเราก็จิ้มขั้วบวกของโมดูลแบตเตอรี่ของเราเนี่ย แล้วก็ จิ้มที่ขั้วลบ ก็จะได้แรงดัน 13.3 โวลต์ ต่อไปเราก็จะวัด ขั้วที่ออกจาก BMS กันบ้างก็ได้ 13.3 โวลต์เช่นกันนะครับ 13.3 โวลต์แรงดันต้องออกมาเท่ากันนะครับระหว่างขั้วแบตเตอรี่ โดยที่เรายังไม่ต่อ BMS เนี่ยแรงดันเท่าไรขาออกจาก BMS เนี่ยก็ต้องเท่านั้นนะครับถ้าเกิดแรงดันไม่ออกเนี่ยก็แสดงว่า BMS มีปัญหาหรือต่อผิด นะครับเราก็สังเกตได้ลักษณะนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีต่อแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 6 แอมป์ตัวนี้เอาไปใช้สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ได้เลย ลูกค้าเอาไปแล้วก็ดัดแปลงเอานะครับก็คืออันนี้ผมสอนวิธีประกอบให้แล้วเอาหากล่องใส่หาแบบแพ็กเกจแบบกล่องสวยๆมาใส่ก็ได้นะครับหาเอาชอบแบบไหนก็หากล่องมาใส่เอาได้นะครับแล้วก็สายไฟเนี่ยก็เก็บสายให้ดีต่อหางปลาให้ดีนะครับไม่ได้ใช่ต่อแบบที่ผมทำเนี่ยอันนี้คือแบบยกตัวอย่างเฉยๆแล้วก็สาย B ลบเนี่ยขั้ว B ลบเส้นสีดำที่ผมคีบอยู่เนี่ยก็ บัดกรีให้เรียบร้อยนะครับ บัดกรีสายให้เรียบร้อยอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ใส่หางปลาก็ได้แล้วก็ฝั่งนี้ก็บัดกรีส่วนขั้วที่เอาไปใช้งานเราก็ จ้ำสายไฟขั้วบวกออกจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ขั้วลบออกจากขั้ว P ลบหรือ C ลบที่บอร์ด BMS เนี่ยตรงนี้ต้องบัดกรีแล้วก็เอาไปใช้งานเป็น2เส้นแบบนี้เป็นขั้วบวกขั้วลบของแบตเตอรี่ชุดนี้นะครับ ทั้งชาร์จและใช้ เป็นสายไฟคู่เดียวกันนะครับลักษณะนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 12 โวลต์ 6 แอมป์ เพื่อเอาไปใช้สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการเอาไปใช้สตาร์ทรถยนต์ ก็ ใช้วิธีนี้ได้นะครับแต่ให้แอมแบตเตอรี่เนี่ย สูงกว่านี้สัก 40 ถึง 100 แอมป์ขึ้นไปนะครับแล้วก็ BMS ก็ให้เป็นตัวใหญ่กว่านี้ วิธีการประกอบก็ลักษณะเดียวกันนะครับหา BMS ที่ ทนกระแสพีคสูงๆนะครับเพื่อที่เวลารถสตาร์ทเนี่ยจะได้ BMS จะได้ไม่ตัดนะครับแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของแบตเตอรี่ความปลอดภัยของผู้ใช้งานด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ